สวัสดีค่ะ Gone สาวเกาะชาแนลมาแล้วจ้า วันนี้พามาชมพริกแล้วจ้ะ พริกของเฮาออกลูกออกผลแล้ว อุ้ย สไปเดอร์แมน <laughs> สไปเดอร์แมน อยู่ต้นโรสแมรี่ <laughs> หลังจากปลูกพริกตั้งแต่เดือนมิถุนาเนาะจ้ะ เมษา เมษาที่ก่อนกลับมาเนาะจ้ะ เมษาที่ก่อนกลับมา แล้วก็เริ่มหว่านในเนาะจ้ะ เอาพันธุ์เอง โอ้ย ใครอยู่ เขารอดกันเลย นี่จ้ะ เริ่มเก็บผลแล้ว เริ่มเก็บผลแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเริ่มมีเพลี้ยขาวแล้วจ้ะ ปีนี้ปลูกพริกเป็นหยังบ่ฮู้ มีเพลี้ยขาวไหมจ้ะ อันนั้นโรสแมรี่ก็ตาย เริ่มมีเพลี้ยขาวจ้ะ พุ้นน่ะ เพลี้ยขาวเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้เป็นเพลี้ยขาวแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ปีนี้เป็นเพลี้ยขาวเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เพลี้ยเต็มกอก่อนตอนนี้ นี่จ้ะ ออกลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าเริ่มเป็นเพลี้ย <laughs> เป็นบางต้นเนาะจ้ะ เริ่มเป็นเพลี้ย นี่ต้นนี้ก็เป็นเพลี้ย อันก่อนถอนออกแล้วจ้ะ ถอนออกปลูกใหม่อีกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ปีนี้เพลี้ยขาวระบาดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าต้นนี้เพลี้ยบ่ทันได้มาอยู่ <laughs> กำลังหาทางกำจัดเพลี้ยขาวอยู่จ้ะ เฮาทำด้วยมือมันก็หลายโพดเนาะจ้ะเนาะ เพลี้ยขาวนี่จ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นต่อไปเลยจ้า จ้า เดินทางมาถึงจุดต่อ <laughs> จุดต่อไป เพราะก่อนปลูกไว้หม่องหลายหม่องนะจ๊ะนะ เริ่มแดงแล้วจ้ะ พริกของเฮาเริ่มแดงแล้ว <laughs> เริ่มแดงแล้วจ้า ปีนี้รู้สึกว่ามดหลายเนาะจ้ะ มดเริ่มมาใบหยิกใบงอแล้วจ้ะ พริก แต่ก็เป็นบางต้นเนาะจ้ะ บางต้นที่สวย บางต้นที่ ต้นนี้ก็ใบหยิกใบงออยู่ โอ้ย เริ่มมีเพลี้ยอีกแล้ว แหม เพลี้ยขาวเต็ม เต็มพริกก่อน โอ้ย เพลี้ยขาวเต็มพริก ต้นนี้ก็ถอนได้ปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เริ่มมีเพลี้ยขาว ปลูกในกระถางรอรดเนาะจ้ะเนาะ ปลูกในกระถางรอรด เริ่มมีเพลี้ยขาวแล้วจ้ะ แต่ละต้น เพลี้ยขาวขึ้นพริก เพลี้ยขาวเนาะจ้ะเนาะ เพลี้ยขาวขึ้นพริกจ้ะ กำลังหาเบิ่งในช่อง เบิ่งในยูทูบแล้วจ้ะ กำลังหาวิธีกำจัดเพลี้ยขาวอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เพราะว่าอยู่นี่ก่อนบ่ได้ฉีดยาเนาะจ้ะเนาะ ยาฉีดไม่มีเนาะจ้ะเนาะ ก่อนก็ปลูกแบบจั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> เพลี้ยขาว ปีนี้เพลี้ยขาวระบาดเนาะจ้ะเนาะ หน่วยหลาย ลูกหลาย แต่ว่าเพลี้ยขาวระบาดหนักเนาะจ้ะ หาทางอยู่จ้ะ กำลังหาทางอยู่ จะไปต่อหรือจิพอส่ำนี้เนาะจ้ะ พริกเนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ย หมากก็กำลังมาเนาะจ้ะ แต่ว่าเพลี้ยขาวนี่ก็กำลังระบาดเนาะจ้ะเนาะ แต่ละดอกแต่ละต้น ต้นนี้เป็นเพลี้ยก็ถอนออกแล้วค่ะ ถอนออกแล้วก็ปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แต่ละต้นของเฮาก็พอได้เก็บเนาะจ้ะ พอได้เก็บ อันนี้ก็ตัดตกแต่งกิ่ง เพราะว่ามันเป็น เขาเป็นใบหยิกใบงอเนาะจ้ะ ก็ตัดตกแต่งกิ่ง ลองเบิ่งหาแนวเฮ็ดไปละจ้ะ <laughs> ลองผิดลองถูกเนาะจ้ะเนาะ ก่อนก็บ่ได้เก่งเด้จ้ะ ก่อนก็ลองผิดลองถูก ก็หัดปลูกผักแต่น้อยๆเองเนาะจ้ะ โอ้ย เพลี้ยขาวมาอีกแล้ว มึงแน่ เพลี้ยขาวแฮง โอ้ย <laughs> มื้อก่อนนี่ก็อยาก <laughs> มื้อก่อนนี่ก็คันแข้วแล้วจ้ะ คันแข้ว คันแข้วเพลี้ย <laughs> เพลี้ยขาวก็เริ่ม โอ้ย ปีนี้เพลี้ยขาวหลายเด้อจ้ะ แต่เก่าปลูกเพลี้ยบ่มีเพลี้ยเด้อจ้ะ บ่ฮู้ว่ามาแต่ไส ขนาดเฮาปลูกอยู่ก่อนเนาะจ้ะ โอ้ย เริ่มมาสุดต้นแล้ว เพลี้ยขาวระบาดเนาะจ้ะ เริ่มมาสุดต้นแล้ว <laughs> มื้อก่อนก็สิคันแข้วเพลี้ย <laughs> ตะไคร้เนาะจ้ะ ในกระถาง อันนี้ในกระถางตู้เย็นเนาะจ้ะ ตัวนี้บ่ทันได้เป็นเพลี้ยจ้ะ กำลังเบิ่งอยู่ในช่องยูทูบเนาะจ้ะ หาวิธีกำจัดเพลี้ยอยู่เนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้พอได้นี่จ้ะ พอได้อยู่เนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เก็บตากแห้งจ้ะ เพราะว่าบ่ได้เอาพริกแห้งมาจากประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บ่ได้เอาพริกแห้งมาจากประเทศไทย ก็สิเฮ็ดพริกป่นพริกหยังเนาะจ้ะเนาะ ว้าย ก่อนคันเอามาก่อนก็ย้านเขาตรวจ อุ้ย มีฮอดอันหนูด้วยจ้ะ เบิ่งแหน่ หนู หนูนี่ หนูนี่ก็มักกัดพริกเฮาเลยจ้ะ <laughs> หนูนี่ก็มักกัดพริกเนาะจ้ะเนาะ เอาให้เขาเป็น นี่ แต่ละต้นก็พอได้ชื่นชมอยู่จ้ะ จ้ะ แต่ว่าปีนี้เพลี้ยขาวลงเร็ว ต้นนี้ใบร่วงจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือสิร่วง <laughs> ต้นนี้ใบร่วงเบิดเลย นี่จ้ะ Oh my goodness นี่จ้ะ เบิ่งแหน่ พริกแม่ โอ้ย เสียดาย <laughs> บ่ฮู้ว่าสิรอดบ่ คันเฮาเก็บผลออกไปแล้ว คันตัดตกกิ่ง บ่ฮู้ว่าเขาสิกลับคืนมาบ่เนาะจ้ะเนาะ ใบร่วงเพราะเพลี้ยขาวจ้ะ เพลี้ยขาว เพลี้ยขาว เพลี้ยขาวทำลายทุกสิ่งทุกอย่างของเราเนาะจ้ะ แม่ แป๊บเดียว แป๊บเดียวจ้ะ เพลี้ยขาวมาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นำใบจ้ะ นำใบ นำใบ เพลี้ยขาวมาเนาะจ้ะ หมากกำลังเป็นลูกเป็นหมาก แต่ว่าเพลี้ยขาว โอ้ย พริกจ้า พริก พริกของเราจะรอดหรือจะร่วงเนาะ นี่จ้ะ เบิ่งเพลี้ยขาวเต็มอยู่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย บัดนี้หาอันแนวอัน คือจั่งบ้านเฮาก็บ่มีเด้ บัดนี้แนวเฮ็ดอันเพลี้ยจั่งซี้แหมจ้ะ หายากเนาะจ้ะเนาะ วิ มีลูกชายมาสวนพร้อมเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ ก่อนก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนเด้อค่ะ ปลูกพริกอยู่สวนหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ คลิปนี้พามาเบิ่ง <laughs> เอา คลิปนี้พามาเบิ่งเพลี้ยขาวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพลี้ยขาวอยู่ที่พริกเนาะจ้ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ ฝากส่งกำลังใจให้กรแหน่เด้อจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะจ้ะ คลิปบ้านๆ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่จ้ะ เก็บพริกเขียวนะจ๊ะเนาะ มื้อวานนี่ไปส่งแล้ว บ่ทัน เขาเจ้าว่า คือเอามาหน่อยแท้ว่าซั่นว่า ก็เลยเก็บไปเลยจ้ะ เพราะอยู่นี่เขาเจ้ากินพริกเขียวนะจ๊ะเนาะ อยู่นี่เขาเจ้ากินพริกเขียว จัดให้ตามคำขอเนาะจ้ะ <laughs> ทำตามออเดอร์เนาะจ้ะ เอาไปส่งจ้ะ ก่อนไปส่งร้านใหญ่เนาะจ้ะ ไปส่งร้านใหญ่ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิใส่ถุงเนาะจ้ะ เอาใส่ถุง <laughs> เก็บมาแล้วจ้า เรียบร้อย พอดีละ อันเฮาเก็บหน่วยออกแล้วก็ให้เขาไปเลี้ยงหน่วยใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ละจ้ะ 15.6 <laughs> 1 pound. <laughs> โอเค.